เอา
สวัสดีได้ปะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามาหลายคนจ้ามื้อนี้
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
พี่ก้อยล่ะ
ตัวสิลงมาได้
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาหลายคนเลยจ้าลูกค้านั่นการ มาเบิงรถน้ำกันหลายๆเด้อจ้ารถหนาลานก็หลายๆ
ก้าวมาจองออกไปแน่จ้าหลายคักหลายแน่
เดี๋ยวมาอีก สิพาไล่ไปอันเบิงอัน
ไล่แล้วบ่นา
ไล่แล้ว
มาสมัย
นี่นะจ้าเอาไหม
สวัสดีจ้าเซลไก่จ้า
เซลก่อยคนงามตลอด
สวัสดีจ้าเซลตีจ้า
เอาเดี๋ยวล่ะโทรไป จ้ากะ
เดี๋ยวเซลอุ๋ย
เอาแนะนำตัวก่อน
เร็ว
อ๋อแนะนำตัวทีละคนนะเอาไม่ป่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าชื่อว่าเซลออมจ้า
สวัสดีจ้าชื่อว่าเซลย่าจ้า
อันสวัสดีจ้าอันนี้ไพ่อันบริการจ้า
เจ้าของร้านการขาย
ชื่อ
แจ้งสอมในเด้อเล่ไล่
ว่า
ชื่อว่าหยัง
จ้า
หยัง
คือเล่ไล่จ้า
เล่ไล่
สวัสดีจ้าสุวรรณเพียงจ้าฝ่ายบริการหลังการขายจ้า
จักรจันเล่ไล่
สวัสดีจ้าเซลแตงโมจ้าไฟขายจ้า
แม่นบ่แม่นจะเซลอยู่บ่ สวัสดีจ้ากิฟต์นะจ้าหุ่นแบบนี้บ่ลืมกับดอกเนาะ
สวัสดีจ้าเซลก้อยจ้า
สวยหวาน
สวัสดีจ้าเซลตีจ้า สวัสดีจ้าเซลหวีจ้า
ผมเคยออกไปใครไหมนี่
จ้า อันป้าพาลูกค้าไปเบิ่งรถเนาะยังว่า
คือหลายแล้ว
ไปยังเบิ่งรถ
เอาบอกผู้ละขั้นก็ได้
คนละขั้นบอก
เนาะ ผู้ละขั้น
นี่ค่ะทิปแรงจ้าคนละขั้นแล้วเซลมาพี่มาพี่ขอมาไม่ยืนดูคนละขั้นเลย
เอา
น้องแม่บริการจะได้เป็นนักดูแลเพื่อนหลังการขาย
เอา
จ้านี่เป็นโซหาสิแรกนะจ้ากะเลี่ยงกันอยู่หนาร้านมีหลายแรงเลยจ้าหาสิแรกขั้นนี้กะ
อ่ะ
ลูกค้ากะสามารถอัน เบิ่งสิคลิปไปเอาเบิ่งคลิป แล้วเล่นยังอีกจ้าเมื่อนี้ตลาดนัดรถกะหลายเนาะจ้าใครมาตลาดนัดกับมาแวะเบิ่งเลยเด้อจ้า อันเซลบ่มีเวียกจ้า
เซลว่างมื้อนี้เซลว่าง
เซลว่างเด้อจ้า
พร้อมต้อนรับมื้อนี้เจอทุกคนวันนี้
มาได้แล้วจ้าเปิดมือเลยจ้า
แดงๆมากเลย จ้านั่นมายางเบิ่งรถนะจ้าถ้าลูกค้ายางเบิ่งรถไปเลย ซื้อยางไปแล้ว
ตามได้นะจ้า
ลูกค้ามาใส่แล้วเบิ่งไหลโต๊ะแล้วขอเลย จ้ามันนี่จ้า40แรงนะจ้า อยากไปเนาะ เรื่องคิดจ้า40แรงตอนนี้ดาวเริ่มต้นอยู่เท่าไหร่จ้า
ดาวถือ40,000
30,000ออกยากวะจ้า
บอได้ล่ะ มีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านคนทำคนหนึ่งจ้ะเฮ็ดเรื่องได้เลยง่ายง่ายแต่ว่าเซลล์บ่ได้ใจง่ายแบบนี้เด้อ
ง่ายจ้าเซี่ยวกับง่ายง่ายเวิร์ดออกง่าย
ง่าย เออ เซลล์กับง่ายโดยเฉพาะเซลล์แตงโม
ง่ายจ้า แล้วรถเท่ากะบ่แพงนะจ้าบ่แพงจักคันขายทุกคันเลยบ่แพง
เฝ้ามาเอาทอ คันบอกว่าเอาไปแล้วยามมีปัญหาอีหยังน้ำกลก็บ่ต้องห่วงเขาก็มีฝ่ายบริการที่กระเจ้าคอย support หลังการขาย ฝ่ายบริการ
จ้า
ไม่บริการเพิ่นกะสิ
มาได้จ้าแจ้งตอบได้ตลอดเวลา ดูแลบริการหลังการขายตลอดจ้า
ถ้าอยู่ไกลแล้วจะเฮ็ดจั่งใด
ถ้าอยู่ไกล
ถ้าอยู่ไกลมีเบอร์ติดอยู่ข้างรถอยู่จ้าโทรเข้ามาได้เลยจ้า
บ่ถ้าอยู่ไกลเราก็บริการคือเก่า
บริการนำบริการฮอดหม่องคือเก่าจ้า
ก็สิเป็น
บริการด้วยใจ
ไล่นี่แหละเนาะข้อหาผู้งามๆนี่ละจ้า
มีผู้งามหลายคนอยู่ด้วยจ้า
อืม <laughs>
รถทั้งรถใหม่รถมือสองเขากลับไปเมื่อมันบ่
แมนไปเบิดจ้าดูแลบริการหลังการขาย
อ๋อ เป็นไงจ้า
ฮอดที่ฮอดหม่อง
อ่ะต้องสังเกตอย่างหนึ่งเด้อว่า ผู้หายนี่สิเขาบอกมาเป็นเซลล์ไม่ต้องได้อยู่บริการแต่เนี่ยได้ค่ะเป็นผู้งานได้สิได้สิน่ะได้เป็นเซลล์จ้า
จ้า เอาก็ฟังแล้วเนาะ
บ่ผู้หุ่นจั่งซี้น่ะบ่เป็นเซลส์แม่นบ่
แม่แล้วจ้าเซลล์รถไถ
<laughs>
แม่จ้ะรถไถ
เหมาะกับรถเกษตรกรนะ
อึดทนแข็งแรงเซลล์ต้องอึดทนแข็งแรงคือกัน นั่นวะ
จ้าเรื่องกสิประมาณนี้ละจ้ากะสิออกในแนวหน้าตาเกษตรกรได้ยังไง เพราะว่ามันเป็นรถเกษตรกรนะจ้า เอ้า
มีคนเมืองบ้านเมืองหลายเนี่ย จ้ามื้อนี้มีหลายคนจ้า สีสันก็คือว่าง <laughs> บ่มีไผติดลูกค้าจักคนเลย
ป้าดรถขึ้นหลายแถวลูกค้าว่าบังโลเขาบอก
จ้า เบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ
เขาปัดเขา
ปืด
จอดเต็มหน้าร้าน
<laughs> มาเด้อจ้า มาเบิ่งรถน้ำกันจ้ามื้อนี้เซลว่างจ้า
ไปก็ยังไงลงคลิปไปแล้วย่าก็ยังอธิบายที่ไปแล้ว
ไปเก็บนั่งรุ่นดีนะ
เสร็จแล้วจ้าคุณเอก
มาเรากำลังไปตลาดปะ
เสร็จแรกมือสองยังตามสภาพอยู่จ้า ราคาก็อยู่ประมาณ แสนกว่าจ้า ดาวได้40,000 50,000ได้จ้า อุปกรณ์ได้สองอย่างประมาณนี้จ้า
มาเฮามานั่งประกบกล้อง
อยากซื้อหยังเพิ่มก็ค่อยบวกใส่จ้า นี่คือ47แรงตามสภาพอยู่จ้า
มานั่งประกบกล้องได้นี่
โดนโดนได้ออกแดด โดนโดนได้ออกแดด
ขาวจัวเลยเห็นบ่ขาวว่าเอา
ขาวจั๊วะ
ได้ค่ะ
จ้ามาได้จ้าถ่ายอยู่หน้าร้านจ้านั่นแหละ
นั่งถ่ายอยู่หน้าร้าน
ยิ้มงามๆถ่ายอยู่นี่แหละจ้า
ตากแดดตา
มาแล้วจ้า ตากแดดจนดำแล้ว
อยากขาย
รุ่น L50
ยืนตากแดดตาอย่างนี้นะจ้าอยากขาย
มาได้จ้า
แถมเซลความช่วงนี้ซื้อรถแถมเซลนะจ้าช่วงนี้กำลังว่าง
คนสิบ่เอามาจ่อยบัดนี้บ่ได้แถมเที่ยวนะจ้า
มาเด้อมาได้แหมเซี่ยวดอก
ซื้อเซลแถมรถ
เอาเมื่อกี้ลูกค้าถามอยู่21เป็นค่าลูกค้าไปดู
อ๋อผู้ใดสิพาลูกค้าไป B21
ไปที่
ไปขาย B21
แต่ละคน
มีบ่
แปด
เอาบ่
มาเป็นเบื้อง 34หลังบ้านปั๊บ
จ้า B21 นะจ้ารถคันนี้นะจ้า ตัวรถบวกพานนะจ้า
นี่ รถจ้า
ไปพร้อม
เออเอา 21 จำราคาได้บ่
ไปพร้อมพานเนาะ 170,000หรือ180,000นี่ล่ะ180,000จ้า
มามา
ขายสด 180,000
จ้า
MU55 ราคาเท่าไหร่จ้า
อัน701,000จ้า ดาวอยู่ก่อน50,000จ้า
ได้อีหยังแน่จ้า
ได้ไปทันกระพานหลังจ้า จ้าอันนี้เป็นรุ่น B21 จ้า
ยา
ถึงสี่ขั้นหน่อยนะจ้าถึงสี่ขั้นหน่อยจ้ากะ
ไหน
เป็น
เจ้ายิ้มยังขึ้นได้นะจ้า
ของเที่ยวได้คนเสื้อ เป็นเลยจ้ายังเหลือที่วางอีกแค่นี้ขนาดเที่ยวยังไงมันยังเหลือที่วางตั้งหลายธรรมดาเนี่ย
ได้เต็มตัวเนี่ยแหละ
เบิ่งรถเราคนไปแล้ว
คือว่ามีเพลงวีเต็มลูกเป็น
ตึบตึบตึบ
เอาว่าเราทำไม
โอ้ หลายฝันเขา
อันบอกราคา55แรงไหมเนี่ยจ้ะ
อ๋อ อัน701,000จ้า ดาว
701,000จ้า
จ้า ดาวอยู่50,000 55,000 60,000เราตะขั้นจ้า
ไป
จ้า
ได้ไปดันกระพานหลังจ้า
ลบงาเขา 45แรกหลังบ้านสาม
ที่รถพวกไปก็ได้นะ
เอาเก็บ
ได้ยินเสียงบ่อ๋อให้พี่เก็บเต้น
เก็บ เฮ้ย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 
อ๋อเสียงเพลงอัน เอาเสียงเพลงในใกล้ๆไล่บ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอเพิ่นบอกว่าเต้นแน่ว่าซั่น
อ๋อได้ มาแม่เฮ้าน่ะ พี่ก้อยเขาเจ้าบอกเต้นให้บ่
อ๋อแบบนี้เหรอแบบนี้เหรอ
มาเต้นในโฮมมาสั่นไปเราส่วนไปเต้นในโฮม เราส่วนไปเต้นใน
ไปเต้นในโฮม
มาเต้นในห้องมาสั่น
โฮม เออเต้นเลี้ยงไก่เนาะ อันขอมากะจะเฮ็ดให้
เอาเต้นอีหลีตัว
200แล้วบ่ ลูกค้าขอมากะจะเฮ็ดให้นะจ้า
ขอมาดิ ความ
มาเถอะ
ความพึงพอใจของลูกค้าคืองานของเรา
คนไหนของ ของเราเป็นงานของเราจ้าคนละทางเนาะ
เดี๋ยวเอาทีละคน
เอาได้สอง
โอ้ยให้เขายิ้มก็งามแล้ว
50แรงมือแรกกับมือสอง
นี่จ้า 50แรงมือแรกกะ550,000ฮอด580,000จ้าขันมือแรกกะ720,000จ้า มือสอง500,000กว่าจ้า เอาแม่
ยาลูกค้าว่าสอง
นี่ได้อจ้าฝ่ายบริการว่าต้องย่านตอนโทรมาเด้อ <laughs> ย่านเซี่ยวหลายกว่า
กันว่าสองมา
เซี่ยวเป็นตะย่านก็ได้จ้าเอามึงนี่เนี่ย <laughs> เต้นมาสา เออ
ไปเบื้องหลังบ้านนี่บ่จ้า
อ๋อนั่น
เป็น รถถีบเนาะจ้า
50แรงราคาเท่าใด
50แรงมือสองราคา550,000ฮอด580,000จ้าแล้วแต่คันเนาะจ้าได้ใบดันกระผานหลัง ฮอดคนเมืองหลายๆหันมาทางอันคุณยิ่งไง นี่เอามาอีกเจ้า
มา
ไล่กำลัง
สำหรับรถถีบกะรถถีบจ้ารถถีบนี่แข็งแรงก็ได้ถีบจ้า ลองให้ขี่เพิ่มก็ได้
เอารถถีบมาถีบรถถีบจ้า
ลงทุนเนาะความต้องการของลูกค้าเซลล์เฮ็ดให้ได้เสมอ
ลูกค้าขอบอกว่าเอางัดทางงัด
เอางัดทางงัด งัดทางงัดเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้องัดทางงัด
ได้ กะรู้อยู่ว่าเขาว่างนะ
อยู่อัน
งัดทางงัดบ่จ้ากำลังอยากเต้นพอดีเลยเพลง
ร้านก็อยู่อันอำเภอบ้านดุงเด้อจ้าจังหวัดอุดรจ้า
จังหวัดอุดรจ้า อยู่ทางคำชะโนดเด้อจ้าร้านติดทางไงหาง่ายๆจ้ามาหอดกับมาถามหานั่นมีเซลหลายคนนะจ้า
เดี๋ยวเด้องัดทางงัด
ลูกค้าบอกอยากได้คนขาย
อ๋อได้จ้าอันแถมฟรีคนขายน่ะจ้าเฝ้ามา
<laughs>
บ่กล้าบอกย่านบ่มา
คนขายมีแต่ผู้กินหลายๆจ้า
กินข้าวเศร้าๆเที่ยงๆแรงๆดึกๆฟ้า
เก็บงัดทางงัดเก็บ
เต้นบ่เป็น
พี่
พี่แม่มาเต้นคือพี่แม่งัดทางงัดแม่
อ๋อได้
ค่าความไผ่ได้เสีย
ให้เทียบมาหน้าค่ะ
อ้าวเยอะเสีย
เออ งัดรถงัดรถเออ
เอาเลยเอาเลย
ว่าละจ้า
งัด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 
คุณขอมาเราจัดให้
เออ
ไปไทยลูกค้าเนี่ยคุณน่ะ
เฮ็ดได้เบิดละจ้านี่ล่ะเบิ่งจากการแบบ ของมากก็ยังจัดให้ได้เนาะ
แม่นมีหยัง
เริ่มมีลูกค้ามา
ปกติอย่างเนี้ยเขาสิให้ลูกค้ามาได้
เริ่มมีลูกค้ามาตามแล้ว
ว่า
เหมือนจ้า
ดูว่าลูกค้าว่าไงลูกค้าว่าเพิ่นบ่มีเวียกเพิ่นเลยพากันเต้น เอาอีหลีไปฟังกันเลยว่าแม่นจ้ากันเลยพากันอัดวิดีโอลง เอามา จังนาทีละโอ้ปาดคนเบิงตั้งหลายเลย มาเบิง
เจ้าเบิ่งของแปด
ปกติพวกออมเฮ็ดกะโอ้ยอย่าว่าของแปลกท้อ
คักคักคัก
เขาเจ้าเบิงของแปลก
จักคน
อุ้ยอันสองอัน140ละที่จริงนะพวกออมเฮ็ดกะสิอยู่บาง180ยังสิแม่มองนี้เนาะ
เดี๋ยวอ่านให้ฟังเดี๋ยวอ่านให้ฟัง คนหลาย
คนเบิง
40แรงมือสองราคาเท่าใดจ้า
อะไรแรกมือสอง ราคาอยู่ประมาณ450,000ฮอด470,000 400,000จ้ะแล้วแต่สภาพ
จ้า47มือสอง
7 มือสอง เจ็ดสองกับราคาตั้งแต่450,000ถึงก่อน490,000จ้ะคือสภาพงามๆเป็นไห้ขอบทุกอย่างจ้ะ
บอลูกค้าบอกว่าอย่างามหลายเดี๋ยวรถขายบ่ออก
นั่นแหละ60แรงราคาต่ำ
เซลอุยคนใดเอิญเซลอุยมาแน่ เซลอุย
เปิดเพลงดังๆแหน่กำลังม่วน
บ่มีลำโพงหน่อยเดี๋ยวเทื่อหน้าเราเอาลำโพงหน่อยมาใส่
เอาเสียงบอนออกเสียงเพลงขึ้นอีกได้บ่มันได้สุดซ้ำนี่
สุดแล้ว เดี๋ยวเอา
โอ๊ย
เจ้าของกลับไปของ
ได้ลองของเยด้วยล่ะ
ใครอยู่มีเขต
เอาเพลงอย่างว่างานทางงานละเนาะคือเก่าบ่
เอาให้จังไหนดีเนาะ เซลอุยเพิ่นถามหาเซลอุยแม่จ้า
ก็ติดลูกค้ามั้ง
เดี๋ยวเราสิย่าง
แมคโครดาวเท่าใด
เออของอ้อมเสียง
ลำโพง ได้ปะ ได้ฟังเปิดไปแล้วอ่ะถือเอา
นะ แมคโครแม่จ้าดาวเท่าใดฮะ
อ๋อดาวยวน150,000 150,000 160,000นี่ละจ้า ผ่อนได้2 ปีนะจ้ามีแบบติดแอร์กับแบบบ่ติดจ้า แน่กองไปอะบรรยากาศ
เซลบอยสงสัยเพิ่นออกไปหาลูกค้าจ้า
บ่อยไปหาลูกค้าจ้า คือว่าสิเลยไปตลาดนัด ข้ามทางไปตลาดนัดบ่ <laughs> ไปเฮาอันย่างไปตลาดนัดดีบ่เมื่อยบ่
นี่เดี๋ยวค่ะกำลังเบิ่งพอดี
นี่เด้เบิ่งเพิ่นแว่นรถจอดรถตลาด
เอาคุณแม่ โอ้ยรถกันหลายๆมาเต็มหน้าร้านเลยนี่
นี่เด้แน่ๆไปดูล่ะจืดจืดจืดไป
M5000
300,000กว่าจ้าในใบดันกับผานหลังจ้าขายเงินสดจ้า
40แรงดาวเริ่มต้นอยู่ที่
40แรงดาวเริ่มต้นอยู่50,000 55,000จ้าแล้วแต่ขั้นจ้าได้ใบดันกับผานหลังจ้า ร้านอยู่คูโบต้าบ้านดุงอยู่อุดรนะจ้า
เอ้า
ยาวตอนเพอเด้อ
อันนี้เป็นไผจ้า
อันนี้เป็นไผจ้าไม่ยืนงามอย่างนี้นั่น <laughs> เห็นเจ้าของ
สวัสดีจ้า
จ้าอันนี้ก็เป็นเจคนงามนะจ้า
นั่งกัน TikTok ไลฟ์สดอยู่แต่กี้ก็เลยออกมาเบิ่งบรรยากาศจริง ท่านไหนอยากเบิ่งบรรยากาศจริงออกมาได้จ้ารออยู่
ร้านกะ
ฝนตกแดดออกเกาะมาจ้า
จ้าร้านกะอยู่อำเภอบ้านดุงจ้าจังหวัดอุดรจ้า
อยู่ติดถนนใหญ่เลยจ้าทางบิ๊กซีนะจ้าบิ๊กซีบ้านดุง
ลูกค้าว่าคันสีชมพูกี่แรงสีชมพูเบิดเลยได้อจ้าเบิดสุคันเลย
เร่งมาอร่อยไป อันนี้รุ่นเอ็มจ้า อันนี้รุ่นบี เขาก็ได้สีชมพู เมื่อกี้ลูกค้าเขาเป็นมาเห็นแต่รถถัง ก็เลยออกมาเบิ่งว่าเอ้าเริ่มขายรถถังกันตอนไหน บอกแล้วจะเปิดร้านมากกับมีแต่รถไถกับรถเที่ยว
รุ่นบีมีอยู่จ้าเขามาเบิ่งได้เด้อจ้า รายละเอียดรถแมคโครอันทักเขามาในแชทได้ละค่ะ
ลูกค้าถามหา M60
M60 ยังขั้นได้มีเขามาแต่ว่ามีเป็นมือแรก
MU 55
แล้วก็อันมือสองกับมีเป็นตัว MU55 กับ M108 จ้าตอนนี้
แมน ของรถใหม่ก็
คนไหนมาปา
จ้า
มีโปรโมชั่นหลายหลายส่วนลดหลายดาวก็ต่ำ
กดแชร์ให้แล้วจ้า10กลุ่ม
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณนะจ้าที่กดแชร์ให้10กลุ่มจ้าเอาจัก100กลุ่มเลยนะจ้า
อยากได้คันสีชมพูเบิดเลยจ้า
อ๋อ ได้จ้าขั้นสีชมพูฟรีดาว อันที่มายืนหลายๆนะ ไปละ ไปบ่ละ
พี่ดาว
ข้าเจ้ากลับไปเฮ็ดงานบ่ละจ้า ถ้าหมู่ว่าง
พูดกันไปเรื่องบ่
หืม
ไปถึงเรื่องบ่
พ่อไหม
เคยไปเอาน้ำเซลบอยค่ะปีที่แล้ว
อ๋อเซลบอยติดลูกค้าอยู่หลังร้านเห็นอยู่
ปีหน้า นี่ไง
อ๋อนี่เดี๋ยวนี่เดเซลบอยไปแน่เซลเล่าเห็นไหมนี่จ้าเซลบอยแล้วติดลูกค้าจ้า
เดี๋ยวไหวทักทายลูกค้าแน่ลูกค้าถามหา
เซลบอยทักทายลูกค้าเนี่ย สวัสดีครับลูกค้าลูกค้าถามหาว่าสั่น จ้านี่เซลบอยเด้อจ้า <laughs> ลูกค้ามาเบิ่งรถเกี่ยวจ้าเซลบอยติดลูกค้าจ้า
อ๋อ
หืมกระเบื้องอันที่ว่าเป็นรถหลายๆเลี่ยงนั่นละเอียดสิเว้าอีกรอบนึงแล้วก็จังจบ
รู้ไหมวะเสื้อสีชมพูหมวกแก๊ปกี่แรงพี่พิมพ์
<laughs> 135ติดแอร์จ้า
ถ้าถามหาเซลอุ๋ยพาไปเบิ่งหน้าเซลอุ๋ยแน่เพราะว่ายังลุกจากอันคุยโทรศัพท์กับลูกค้าอยู่
อ่ะไปบ้าง
ยังบ่ทันได้มา ยิ้มหวานๆรอแล้วมีคนถามหา เซลอุ๋ยจ้าเซลอุ๋ย เอ้ย
อันนี้เซลก่อยจ้า อันนี้เซลมาปากมีลูกค้าถามหา
อันนี้จ้า เอ้ย มีไผคุยกับเซลโอนโตนอยู่วะจ้าเซลโอนโตนนั่งอยู่นี่ละ <laughs> เซลเอิญ
อันนี้เซลต้น
เอ้ ยยิ้มหวาน <laughs> ไปเบิ่งรถข้างหลังอ่ะ
จ้ะ รถคีบกับมีจ้ะมี47 50
มีอัน50จ้ารถเทียบอันตอนนี้มีอยู่3คันดาวอยู่5-6
จ้ะ
หมื่นจ้ามีแต่คันงามๆเนาะจ้าตรวจเช็คพร้อมใส่งานแล้วก็เก็บสีให้งามๆแล้วก็ส่งฮอดเฮียนนะจ้า
ไปข้างหลัง
ไปบ่ ไหน พ่อบ่ อ๋อบ่ไป ตามนั่นล่ะสั่น เปิดเพลงดังๆ
เดี๋ยวนะจ้าดีเจหาเพลงอยู่ อยากฟังเพลงอะไรคะวันนี้ จวดจัดให้ เอาเพลงประกอบบรรยากาศไลฟ์สดพร้อม
ผักแตงโม เอานี่แหละ <laughs> โอ้ยมูกับไปเบ่ <laughs> กำลังมวนๆเนาะ มูกับไปอันเฮ็ดงานแล้วก็ติดลูกค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศอัน อยู่หลังบ้านเด้อจ้า กะสิมีอันบรรยากาศรถล้อซ่อมเนาะ
รถล่อสมล่อทรง
ล้อซ่อมล้อทรงให้ลูกค้าเนาะจ้า
นี่ไผอยากได้เบิ่งรถเจ้าของนะนัดตรงก็บอกได้ด้วยจ้า
คือคักจ้าอยู่หลังบ้านสร้างกะกำลังอัน จัดรถเช็ครถนะจ้า
เออ
กะเป็นรถที่อันซ่อมและกะ
รถเกี่ยว
เอาไปใกล้ๆ
รถเกี่ยว70กระสอบ
70กระสอบ ราคาการ400,000กว่าจ้าแต่ว่านั่นตอนนี้อันมีคนจองแล้วแม่จ้า เดี๋ยวกะรถสิเขามาอีกกะประมาณ14 15เด้อจ้า
60แรงกับ70แรงจ้า
60กับ70ยังบ่มีเข้ามาสิมีเป็นรุ่น MU55 แม่จ้าบักงามเลยจ้า อันนี้บรรยากาศอยู่อัน
MU 55นี่งามคัก
โรงซ่อม งามคักจ้าปานรถใหม่
เออ ใส่กิ๊ก
M108จ้า
M108 การราคามันก็มี800,000กว่าฮอดล้านละจ้ามีทั้ง4-5 พันเขามาเบิ่งเด้อจ้ามาลองขับได้จ้าถูกใจแล้วก็จังจองจ้า จ้านี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่โรงสีนะจ้า
มาเด้อจ้า มาหามาฟ้อนนำกันแน่
<laughs> อันนี้ก็เป็น MU ที่รอเตรียมส่ง
นี่เด้ขั้นสีชมพูนี่ก็มาอยู่ข้างหลังคือกันล่อทรง
<laughs> อ๋อแล้วมาเบิ่งรถให้ลูกค้าจ้า
มีลูกค้าคนไหนอยากเบิ่งรถอีหยังกะทักมาได้
ทักมาได้นะจ้า
เนาะจ้าเดี๋ยวสิส่งรูปไปให้เบิ่ง
ลูกค้าบอกว่าอยากเห็นหน้าคนเว้า
จ้า ปวดเลยนะจ้าคนไหนงามเดี๋ยวจะมีรางวัลไหน สีส้ม ย่องเขาแก้วไว้ก่อนนะจ้า
ได้หลายเลย
อันนี้เจ๊ตุ๋ย อันนี้เข้ากลับมาบรรยากาศอันโล่งสีค่ะ
จ้า
คูโบต้าก็อยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรจ้า
จ้า
คำชะโนดอำเภอคำชะโนดจ้า
อยู่จังหวัดอุดรจ้าอำเภอบ้านดุง
ใครอยากมากอ่ะ ตั้ง Google มาเลยจ้ะ
<laughs> ถ้าเขามาในเพจเดี๋ยวส่งพิกัดร้านให้จ้า
แมน ตั้งใส่หนาละ
จ้ากะ
หันหน้าบ่
หันมานี่ล่ะคุณแหละ
หันหน้า เพิ่นอยากเบิ่งหน้าคนเว้าไหม
คนเว้ามื้อนี้มีหลายคนเลยจ้า
มั่นใจ ถ้าปากล้อจะเศร้า
เลิกคุยทั้งอำเภอ
เลิกคุยทางอำเภอเอาดีเจส่งเพลงใหม่มาแล้วจ้า
จ้า จังใดการ มันจังสิได้ ฉันทาเลย มาพอกันอยู่คูโบต้าบ้านดุงเด้อจ้า ขอบคุณลูกค้าที่เขามาเบิ่งเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้เด้อจ้า อยู่ร้านเฮากะมีรถหลายรุ่นหลายแรงจ้า เซลกะถาลูกค้าเขามาเบิ่งรถนะจ้า
อ้าวดีเจเปลี่ยนคนแล้วนะจ๊ะ เราก็จะเปลี่ยนตามกันเป็นดีเจ
อันนี้ขออยู่ไฟเสียงอ่ะ
แมน ตะกี้กับที่มีแผ่น หมุนๆนะสมัยก่อนเดี๋ยวนี้กะโทรศัพท์เลยจ้ะ
บรรยากาศก็ดีดีจ้าบ่ฮ้อนบรรยากาศร่มเย็นดีคือหยังเนี่ย
แมนเย็นสมัย
สถานที่กว้างขวางจ้า
นี่ตลาดนัดไผมาตลาดนัดอยู่บ้านดุงกลับมาแว่เบิ่งรถน้ำมัน
อืม
เซลออมนี่เด้อจ้ามีเซลหลายคนจ้า
แมน ซื้อแนวกินแล้วฟังตรงขามกับย่างมากแวะมาหากันเนาะ
ลองขับลองเครื่องได้ทุกขั้นเลยจ้าสถานที่กว้างขวาง
ดีเจ
เบิ่งแน่อากาศหนาวคืออย่างนี้แต่ละคนก็ใส่เสื้อกันหนาวว่าสัน
ดีเจ
กำลังย่างไปอันเบิ่งรถอยู่หน้าบ้านอีกแล้วจ้าแล้วกะบรรยากาศลูกค้าก็กำลังทยอยเข้ามาจ้า นี่มีคนเข้ามาเบิ่งรถดีใจจ้าดีใจ
รอจะเศร้าแล้ว
นี่ ลูกค้าเว้ยไปทางลูกค้าวะอันมีลูกค้ามาเบิ่งจ้า จ้า ดีใจ
ลูกค้าบอกว่า นี่จะบอกว่าให้ไปคำชะโนดลูกค้าใจเราบอกให้มาทางนี่
ทางคำชะโนดนะจ้าบ่คันในหอดคำชะโนดจ้าก่อนหอดคำชะโนดประมาณ
ยังบอกหอดคำชะโนดนะจ๊ะอย่าพาไปหาคำชะโนด เข้าสิอยู่ถนนเส้นที่ว่าขับจาก
เบอร์เสือไล่
ขอเบอร์คนเสือไล่นะ
0818724948จ้า
โทรมาเลยจ้า
ซื้อว่าเซลมุกนะจ้าเราเป็นเจนะจ้า โทรหาเราก็ได้เราก็ถามมันเราก็ส่งมาให้เซลจ้า
อันถนนเส้นที่ว่าขับจากบ้านดุงไปทางอัน หนองหานนะจ๊ะหรือใครขับมาจากทางหนองหานกะก่อนหอดคำชะโนดจ้ะอย่าไก่เด้อลานบักงามเรื่อง
นี่เด้อรถมือแรกอันนี้เป็นโซนรถมือแรก
เดี๋ยวว่าพ่อกัน
จ้าเฮาก็ขายทั้งรถมือหนึ่งมือสองเด้อจ้ามาแล้วก็บ่ให้ผิดหวังดอกจ้าอย่ากลับบ้านมือเปล่าเด้อ
มือหนึ่ง โอ้ยดีใจมีคนขอเบอร์
<laughs> แล้วก็บอกว่างามแท้คนขายอัน เพิ่นว่าเป็นผู้ขาย
มาแล้วจ้าเอาซื้อเฟซมาพร้อมสิให้ส่วนลดพิเศษ
จ้ารถกันเลี่ยงกันอยู่อ่ะรถสิจบตอนมันบ่
จบบ่
รถเลี่ยงกันอยู่หน้าร้าน หลายอันคันเลยจ้าออกมาจอดนั่งเลยเด้อจ้า
ทุกแบบแล้วจ้าอยากได้รุ่นใดกับทักมาเด้อ เซลยินดีต้อนรับทุกคนจ้า จะไล่กับยินดีต้อนรับจ้า
0818724918จ้าหันกล้องแล้วก็บอกว่าสวัสดีบอก จ้ามื้อนี้กะเฮากะเอาบรรยากาศหน้าร้านมาให้เบิ่งแล้วอันกะสิขอตัวไปเฮ็ดงานต่อแล้วเด้อจ้าจังไหนกะฝากกันคูโบต้าบ้านดุงในเด้อจ้าอยู่จังหวัดอุดรอยู่ทางคำชะโนดเด้อจ้า
อำเภอบ้านดุง แต่มาหอดคำชะโนดเด้
ท่านได้ฮอดคำชะโนดเด้อจ้า
อมาแวะก่อน เดี๋ยวพาไปเที่ยวจ้า <laughs> จังไดกะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อจ้าแล้วกะเดี๋ยวสิมีคลิปม่วนๆส่งให้เบิ่งขำๆเนาะ
จ้า
จังไดพอกันเนาะบ๊ายบายสวัสดีจ้า
จ้าขอบคุณหลายๆจ้าพอกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย
เขาไปไหน